Miss Grand Thailand สองพันสิบสี่
ใครดีครับ และผู้ที่จะให้เกียรติมอบรางวัลนี้นะฮะ ได้แก่ Please welcome Miss Jane Lee Shapiro, Miss Grand International twenty thirteen, to present the award.
ลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ และตำแหน่ง Miss Grand Thailand ประจำปี สองพันสิบสี่ ได้แก่หมายเลข หมายเลข สามสิบห้า ค่ะ ประภัสสรดิดดำรงค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะกับ Miss Grand Thailand สองพันสิบสี่ ของเราในปีนี้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีให้กับ Miss Earth Thailand นะครับ หมายเลข เจ็ด ของเราครับนางสาวสศิสินทวีครับ And thank you, Miss Katja Elizabeth, for presenting the award. Miss Earth Air twenty thirteen. Thank you to all the beautiful ladies today. ทำให้พวกเราภาคภูมิใจในสาวงามสาวไทยทุกท่านบนเวทีแห่งนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมไปถึงผู้เข้าประกวดผู้เข้าสมัครทุกท่าน